ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วใน Big Boy Casting Gamer Thailand นะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทให้ channel ให้เพื่อนอีกคนคือ Lucy Game Channel พูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ น่าจะอ่านว่า Lucy Game Channel นะครับ ตอนนี้เขาก็ได้รับทำพวก intro skin ทำแต่งปก channel อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็รีบกด Subscribe เขากดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าชอบเขานี่คนนี้ทำ intro ให้คุณและไม่เคยทำให้ตัวเองเลย อ๋อเนี่ยทำให้ตัวเองแล้วนึกว่าไม่ทำให้ตัวเองทำให้คนอื่นอย่างเดียว นี่เขาจะออกคลิปพวกนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่เขาออกคลิปนี้ทำ intro มาแต่ทำ intro ให้เขาคนอื่นมากกว่าตัวเองนะ เป็นคนที่รักคนอื่นมาก ถ้าชอบเขาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เขาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแค่มาโปรโมทแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับแค่นี้ละโปรโมทแบบไวๆ